สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคเช้านะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 28 นะครับสำหรับนิเคอินะครับจะเล่นได้แค่ 2 รอบนะครับเพราะว่า พรุ่งนี้หยุดนะครับพรุ่งนี้หยุดและสัปดาห์หน้าที่แน่ๆคือหยุดยาวครับ เปิดที่วันที่6พฤษภานะครับ ใครอยากอัดอยากเทอยากทบขันไม้ขันมือจัดนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าจะให้เล่นเลขผมนะเล่นเลขใครก็ได้ครับที่ชอบนะครับเผื่อมีพวกขันไม้ขันมือครับ ขาดนิเคอิไม่ได้แคบขาดใจประมาณนั้น โอเคครับเปิดเช้าเปิดที่02865ครับ10แต้มพี่น้อง ที่เดินอยู่ตัวนี้ของนิเคอิคือเดิน7878ทุกวันครับ7878ทุกวันนะผมดูแป๊บนึงนะใช่ไหม ถูกต้องครับ7878ทุกวันครับ ก็78ติดไว้ก่อนครับ1หางครับ7887ติดไปก่อน1หางเนาะแล้วก็เปิดพี่น้องเปิดพี่น้องเปิดพี่น้อง02865พี่น้อง พี่น้อง10แต้มพี่น้อง10แต้มเป็นอะไรผมขอดูแป๊บนึงครับพอดีช่วงนี้ผม กำลังเฝ้าตัวเปิดไต้หวันแล้วต้องขออภัยอาจจะ ตะกุกตะกัก ตอนนี้ผมดูมาสักพักแล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ลบเอ้ยอยู่ที่บวกครับขอประทานโทษ ใจลอยไปหาใคร อยู่ที่บวกนะครับบวก100กว่าจุด มีลงลบด้วยนะเมื่อเช้าเนี่ยลงลบไปด้วยก็ไม่แน่ใจเหมือนจะลงลบหรือเปล่าแต่ผมคิดที่บวกนะครับคิดที่บวกขออภัยครับเดี๋ยวผมดูตัวเปิดไต้หวันแป๊บนะครับไม่เกิน5วินาทีครับ <coughs> ไต้หวันก็เมื่อวานเจ็บใจครับเจ็บใจคือที่อะไรไหมส่วนมากเลขเด่นจะมาอยู่ค้างไม่เข้าใจเป็นโรคอะไรของมันก็ไม่รู้ สักครู่สักครู่สักครู่072 07237โอเคพูดถึงนี้กันนะครับนี่คือผมวางไว้เรียบร้อยเด่นสุด เด่นสุดเด่นสุดเด่นสุด3ครับขาลูกเขาวิ่งจะ3ครับผมว่าน่าจะเป็นท้าย3ท้าย0ตอนนี้มันตรงกันคือ6 3 3 0ตรงกันที่3ชนกันที่3ขาลูกเขาวิ่งจะ3ครับขาลูกเขาวิ่งจะ3 2 3 6 0สำหรับสถิติอันนี้อาทิตย์นี้ของนิเคอิ6รอบที่ผ่านมา6รอบที่ผ่านมาหลุดไปเลยคือ2รอบนะครับคือวันอังคารหลุดไปเลยนะครับวันจันทร์พิกัดมาท้ายบนล่าง2รอบเช้าบ่ายวันอังคารเดสมอลเล่ วันพุธวันอังคารเจาะวันอังคารเจาะรอบเช้าวันพุธเดสมอลเล่เฮ้ยวันอังคารเดสมอลเล่อังคารบ่าย แล้วก็พุธเช้าสลบบ่ายเจาะ ก็เด่นมา4รอบครับไม่มา4รอบ 43 80 73 10คู่นี้เป็นคู่10แต้มพี่น้อง10แต้มพี่น้องตามตัวเปิด100มัด8ครับ100มัด8 823 843 873 860 880 800 810 887 877นะครับ อีกคู่ที่เล็งไว้ก็คือถ้า10แต้ม10แต้ม10แต้ม4 6 0 0 3 7ก็สวยพูดถึงนะ ผมเอาแค่นี้นี่เนี่ยยังไงก็พิจารณาดีๆก่อนตามครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บนะครับ ตอนนี้ บวก100กว่าจุดแล้วคงไม่ลงลบแล้วโอเคครับได้ประมาณนี้ครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับผม